สวัสดีครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox ใน map นี้เลิศเริงของความหวาดกลัว obby นะครับ ไปกันเลยนะครับผมไป มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เข้าไปนะครับผมนะครับ เข้ามาแล้วครับจังหวะนี้โอเคครับ โอ้ไม่ดูกระตุกอย่างเงี้ยครับ มาครับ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 โอเคครับ ผมก็ต้องเข้าล็อบบี้มา อันนี้ผมไม่ อันนี้ตอนอยู่ผมเคยเล่นนะแต่เล่นทางโทรศัพท์ อ้าวตาย โอ้ยอะไรทุกคน เออ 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 โอเคครับ ตาม โอเคครับ เสร็จแล้วครับ โอเค เดี๋ยวตามลูกโป่งแดงไปนะครับ เสียงเกิดความผิดพลาดครับ ผมเลยต้องมาอัดเสียงนะครับ โอเคครับ มา โดดโป่ง โอ้ย เสียงดังดังโอเคครับ แล้วก็มารับ ใครเนี่ย หาใครเนี่ย โอ้ย มีตายแน่น่ะ ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเลยคอมอ่ะ นั่นไง โอ้ยอะไรวะโอ้โหนั่นไง กูไม่ทันขาดคำ เดินไปเดินไปเดินไป สวยสวยสวยไปเดินไปเดินไปเดินไป ไปรอก่อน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 รอไฟก่อนรอไฟก่อน โอเคครับโอเคครับ ไปไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วไปโอเค ชิวๆอันนี้ชิวๆชิวๆนะครับชิวๆอันนี้ชิวๆเลยอันนี้ชิวๆไม่มีอะไรมากก็ชิวๆไปแล้วครับชิวๆไปเฮ้ยโหอันนี้เสียวเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเสียวเหมือนกันเสียวเหมือนกันเสียวเหมือนกันเอ้าตกสู่เข้าสู่ความลึกโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคดูต่อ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 แล้วก็ข้ามไปโอเคครับผมมาตึ๊บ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 โอเคโอ้โหโอเคไปเอ้าตกอีกเฮ้ยโอเคนะครับผมโอเคมาแล้วมาแล้วกว่าจะได้โอ้เป็นสิบสิบรอบมาโอ้อันนี้ยากเลยข้ออย่างเล็กข้ามไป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 ก็บ่มีอย่างบ้างเนาะเดินไปเดินไปเดินไปเดินอันนี้ผมจะชิวๆก่อนนะครับชิวๆก่อนชิวๆก่อนก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่มีตดอีแม่ตดใส่แม่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับโอเคเดินไปเดินไปเดินไปเนี่ยเดินไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆโอเคขึ้นมาแล้วครับ โอเค แล้วก็นี่โอ้ยเป็นใบเลื่อยเหรอ <laughs> ใบเลื่อยก็มา ใบเลื่อยจัดใบเลื่อยจัดใบเลื่อยจัด ใบเลื่อยใบเลื่อย โอเคผ่านใบเลื่อยละ โอเค โอเคครับโอเคครับมา อันนี้ด่าอะไรเนี่ย เฮ้ย ช่วยผมด้วยคือด่าอย่าง ด่าอะไรอ่ะ เฮ้ยด่าอะไรเนี่ยเฮ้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 ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้จังหวะนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยลุงเฮีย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 เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเอาไม่ทันดิตายแล้วไงทุกคนผมตายแน่ๆเลยเฮ้ยกว่าจะมาโอ้ทุกคน มาเอาใหม่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคโอเคมา พอเราเจอไก่เพนนี่ไว้เสร็จปั๊บไอ้แอกคาวมาปั๊บ มันกำลังตามเราอยู่ตามด้านหลังเราเราขึ้นที่ไอ้นี่รอมันก่อนรอก่อนรอเฮ้ยมันตามมาเลยเหรอเฮ้ยมันตามถึงนี่เลยเหรอใจเย็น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 อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ยโอเคครับเข้ามาละ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ โอ้ อยู่สูงสุดเลยนะเนี่ยทุกคน หืม ยังโหด โอเค แล้วเราก็จะต้อง อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค มาละ โอเค โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินแผ่นไม้นี่มันดูก่อนว่ามันแข็งแรงหรือเปล่าครับทุกคน เอาเพื่อนเราตกไปแล้ว เอาเพื่อนเราตกไปแล้วว่ะ มาเหลือให้เราคนเดียวก็แค่นี้ได้ตกอีกแล้วเราก็ตกเหมือนกัน โอเคโอเค เอาใหม่โอ้ใหม่หมดเลยเหรอ โอเค โอ้กว่าจะได้ทุกคน โอเคมาครับมาครับ โอเคโอเคโอเคทุกคนโอเคโอเคโอเค โอเคเสียงโคตรดังโอ้โห ก็นึกว่าไม่ได้ยินสักหน่อยเอาจริงเสียงอย่างดังอ่ะทุกคน โคตรดังเลย โหย อ๋อลากไปลากมาเดี๋ยวเวียนหัวเนี่ยโอ้โห เออได้ละ โหขำอะไรวะเฮ้ยถ้าใครเคยเล่นมันต้องมีซีนขำ แต่ผมปิดเสียงไว้โอ้ตายอีกแล้วเจริญพร โอเคครับแล้วก็เล่นเสร็จแล้วนะอุ้ยกระโดดโอ้ยอย่างสวยโอ้ใบเลื่อยละไม่ใช่ใบเลื่อยสิอันนี้อีกละ โหทุกคนมาโหดร้ายจริงๆไอ้พวกเนี้ย เล่นซะโหดร้ายเลยนี่ลูกตุ่มอะไรเนี่ยทุกคนอันนี้ลูกตุ่มอะไรทุกคน ใครรู้บ้างคือลูกตุ่มอะไร มีตายไหมอุ้ยนิดเดียว my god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  bro my god เราเกือบตาย oh my god นี่ใครเนี่ย โอเค แล้วก็มาที่นี่ การวิ่งเร็ว เออไม่ใช่ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อล็อบบี้ เอ้ย obby เออ โอเค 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 ขออนุญาตไม่เสียเวลา ขออนุญาตแบบตัดไปตั้งแต่ แต่เดี๋ยวก่อน เอออย่าเพิ่งนะ ผมต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้ไปลาไปก่อน สวัสดีครับ แต่ผมยังเล่นไม่จบหรอก โอเค ถ้าคุณอยากดูคลิปต่อ ก็ฝากไปดูช่อง และเพลย์เกมด้วยนะครับ แล้วก็จะมี EP 2ตามมาด้วย เย้